เอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมานะครับมีเจ้าของร้านเกมนะครับที่ต่างจังหวัดโอ้โหออกมาโวยวายเยอะแยะเลยมีคลิปด้วยมีเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะมาจะบุกจะมาจับมาเรียกเงินด้วย
เอาละค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีรายละเอียดแล้วก็มีคลิปให้ดูด้วยค่ะ
ครับ นะครับ
เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่บุรีรัมย์กันบ้างนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านเกมแล้วก็ผู้เสียหายประมาณกว่า ยี่สิบ รายเลยนะคะต้องเข้าไปร้องบอกให้สภาทนายความของจังหวัดบุรีรัมย์ช่วยหน่อยเพราะว่าจากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปอ้างตัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วเขาจะมาบุกจับพวกของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
กับเจ้าของร้านเกมปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นาทุกอย่างสินค้าของเขาก็ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ
อืม
ก็มีการร้องเรียนบอกว่าบางรายเนี่ยนะคะถูกยัดภาพโป๊ใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยเพื่อที่จะมีการยัดความผิดนะคะ
ครับ โอ้
คนที่ไปอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปตรวจค้นขอดูป้ายที่เป็นบัตรเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีแล้วมีการข่มขู่กรรโชกเงินด้วยนะเขาบอกว่าถูกเรียกเงินรายละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะบอกว่าให้ตกลงกันเถอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคดีความไปขึ้นศาลเนี่ยจะเสียมากกว่านี้นะเสียเป็นแสนเลยมาจ่ายตรงนี้ดีกว่านะคะคราวนี้ชาวบ้านก็เลยไม่ยอมกว่า
ครับ อืม
ยี่สิบ รายที่ได้รับผลจากนี้ก็เลยไปร้องสภาทนายความบอกให้ช่วยหน่อยสภาทนายความก็เลยบอกว่าเบื้องต้นไปดูแล้ว
ครับ
บุคคลที่อยู่ในภาพเนี่ยเข้าข่ายผิดหลายประการเพราะว่าจะเข้าตรวจสอบหนึ่งต้องมีหมายค้นอันนี้ก็ไม่มีถ้า
เออเป็นเจ้าหน้าที่ไหม คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีหมายค้น
ใช่ต้องมีหมายค้นและถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงต้องแต่งเครื่องแบบเพื่อแสดงตัวก่อนเข้าตรวจค้นชัดเจนเพราะฉะนั้นสภาทนายความบอกว่ารับช่วยเหลือค่ะตอนนี้รับเป็นคดีแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปที่ส่วนกลางเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
อืม ครับ นี่เป็นคลิปที่ผู้เสียหายถ่ายไว้จากข้างในร้านนะฮะแล้วจะเห็นว่าข้างนอกเนี่ยคนที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ พยายามที่จะยืนยันว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่จะขอเข้าไปตรวจค้นอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่เขาขอดูบัตร
อืม
ก็ไม่ให้ดูบัตรไง
ก็มีบัตรที่ห้อยอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ
อ่านั่นแหละ ค่ะ
ขอปิดร้านแล้วให้พี่ออกมาแล้วให้พี่แสดงตน ทนายวันนี้คือแม่ผมโดนทำร้ายแม่ผมนอนไม่หลับสามวันนะฮะสามสี่วันแล้วนอนไม่หลับเลยเวลาหลับตาเห็นแต่ภาพหลอนต้องไปขอยาที่อนามัยอะครับเพื่อเพื่อมาระงับประสาทนะครับ ผมเองเวลาผมดูคลิปที่ไรผมก็รู้สึกว่าเออทำอย่างนี้ได้ยังไงผมต้องการความยุติธรรมครับ ผมวอนให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองครับช่วยมาดูแลตรงนี้ด้วยครับ
ยอมออมชอมแล้วจะไม่เข้าร้านคุณอีกจะผ่านอะไรอย่างนี้หนูคิดว่าโอเคคือว่าเราก็เคยได้ยินเนาะว่าเขาว่าลิขสิทธิ์ถ้าเราผิดจริงเราก็ยอมรับหนูก็ยอมยอมเข้าไป ตอนแรกเขาเรียกหนึ่งแสนบาทค่ะหนึ่งแสนบาทหนูไม่ยอม ใช่แล้วเราไปถึงโรงพักแล้วตำรวจตำรวจเขาก็มาเขาบอกเนี่ยเขาเป็นทนายนะถ้าคุณขึ้นศาลอ่ะสองปีคุณต้องเสียเงินสองแสนถ้าคุณยอมเสียผมอ่ะคุยกันเลยในฐานะคุณรู้จักกับตำรวจเนี่ยผมให้พี่สามหมื่นสุดๆเลยนะพี่อย่าบอกใครเพราะวันนั้นมีหลายคนก็เลยด้วยความโง่ก็ว่าได้เนาะเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราเสียไปเถอะเขาคงจะไม่มาค้นเราอีกอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ
คือผู้ค้านะฮะหรือว่าประชาชนเนี่ยก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยมันต้องมีขั้นตอน
ค่ะ
ใช่ไหมนี่เข้ามาแบบไม่มีขั้นตอนเลยนะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเกินกว่าเหตุไปไหมอะไรทำนองนี้นะคะ
อืมครับ ไปดูความคืบหน้า